บางทีก่อนจะไปบิณฑบาต ยังมีเวลาสมัย สมัยเดิมเนี่ย พระพุทธเจ้าฉันมื้อเดียวนะ พระพุทธเจ้าฉันมื้อเดียว ก็คงจะไปสาย มีเวลา พระองค์ก็เสด็จออกแต่เช้านี้แหละ ก็วกไปแวะไป ไปเข้าหาพวกพราหมณ์ ที่อยู่ในพื้นที่นั้น เข้าไปสนทนาธรรม ได้สนทนา แล้วก็พราหมณ์ที่เขา มีความเข้าใจ ต่อธรรมะที่พระองค์นั้น ก็ปวารณาตัว ยึดมั่นในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะเป็นที่พึ่ง บ่อยครั้งมากเลยที่พระองค์ กระทำแบบนี้ บางครั้ง ดึกดื่นนะพระราชามา พระเจ้าแผ่นดินมา พระองค์ก็ แสดงธรรมสนทนาธรรม บางอย่างเป็นเรื่องที่ยากมากในการอธิบาย แต่ด้วยพระสติปัญญาของพระองค์ พระองค์สามารถทำให้ พระเจ้าแผ่นดินที่เคยเป็นปฏิปักษ์ต่อพระองค์เนี่ยอย่างเช่นพระเจ้าอชาตศัตรู มาถาม คำถามลึกๆนะว่า ทำไมพระเราต้องบวช บวชเพราะมีเหตุอะไร แล้วบวชแล้วได้ผลประโยชน์อะไร